เจ้สี่ พลล้ำนะฮะ ตลกชื่อดังนะครับ ก็ได้พ้นสภาพจากการเป็นศิลปินของวงซานเล้าบันเทิงศิลป์นะฮะพี่น้องนะ หลายคนก็รู้จักแหละครับนะฮะ วงซานเล้าบันเทิงศิลป์นะ แฟนคลับ FC ก็โยงกันนะฮะ เหตุผลการแตกหักว่าคืออีหยังนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวนะครับ ช็อกวงการนะพี่น้องขานะ เมื่อเจ้สี่ พลล้ำ ดาวตลกซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ พร้อมกับนั่งตำแหน่งผู้บริหารของวงนำนะจ๊ะ ได้โพสต์ข้อความเฟซบุ๊กนะ ส่วนโตว่าพ้นสภาพการเป็นศิลปินของวงซานเล้าบันเทิงศิลป์เป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ โดยมีการแคปแชทจากบุคคลบ่ทราบชื่อพี่น้องขานะครับ เอาแคปมาให้เบิ่งนะครับ ว่าเจ้สี่พ้นสภาพการศิลปินนะครับ เพราะหยังนะฮะ เพราะมีการยุยงปลุกปั่นคนในวง ว่าซั่นว่านะครับ สร้างความกดดัน สร้างความแตกแยกนะจ๊ะ และหากงานใดที่รับผ่านตน ขออภัยนะครับ และหากงานใดที่รับผ่านตน ขออนุญาตนะครับ ไม่รับผิดชอบ และขอยกเลิกงานทั้งหมด ทำเอาแฟนคลับนะฮะ โยงไปต่างๆ นานา ว่าอะไรคือเหตุผลทำให้แตกหัก จุดชนวนในครั้งนี้พี่น้องขา ซึ่งดูท่านะฮะ จะเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรพี่น้องขา นะ ในความใจความสำคัญในแชทนะครับ ที่แคปออกมาบอกนะ จะมาบอกสู่ฟังพี่น้องว่าเพิ่นแคปว่าจังใดแน่นะฮะ ฝ่ายนะครับ บ่แม่นเจ้สี่ ฝ่ายคนที่แชทมาบอกว่า ผมให้พ้นการเป็นสภาพ ขออภัย ผมให้พ้นการเป็นสภาพศิลปินนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นไต้ปนนะฮะ <laughs> เป็นต้นไปพี่น้องขา เหตุผลมีการยุยงปลุกปั่นชักชวนนะฮะ ศิลปินภายใต้สังกัดซานเล้าบันเทิงศิลป์นะจ๊ะ สร้างความกดดันและไม่สบายใจให้กับศิลปิน งานเจ้าภาพรับไว้ที่ไม่มีสัญญา ไม่มีมัดจำ และไม่มีการลงชื่อนะครับ ผู้บริหาร ผมบ่รับผิดชอบใดๆ ทั้งสิ้น ว่าซั่นว่า ขอยกคิวงานทั้งหมดเลย ยกเลิกให้หมดนะจ๊ะ นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นไต้ปนนั่นเอาอีกละ <laughs> เป็นต้นไปพี่น้องขา หากเจ้าภาพต้องการจ้างนะครับ ว่าจ้างให้โทรมาหาเพิ่นพี่น้องขา โดยตรงนะจ๊ะ จักเป็นผู้ใดบุนะ ทุกคนก็สิพออ่านออกคิดได้อยู่ดอกว่าเป็นไผเนาะ